โดย
ขอบใจ
เงินให้เพิ่นซื้อข้าวต้มขนมกินไว้ชัดนะ
โดยโดยโดย โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสุขุสู่คนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมาพบมาพ้อกับสาวบุญตาในมื้อนี้ก็มาพี่แหละพี่น้องเอ้ย หลายคู่หลายคนมาพ่อสาวแก้วเพิ่นมาหาน้องปลาเพิ่นเด้อครั้งแรกเนาะพี่น้องเอ้ยกับสาววางสาวลายลุงจันทร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มาครั้งแรก พา ทุบรรยากาศ แดดเปรี้ยงคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าจังใดเนาะก็อยากมาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นก็เลย อ่ะสู่ส้นมารถจักรกะฮ้อนพี่น้องเอ้ย โดยพูด ไปหาสาวแก้วก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีเด้อสาวแก้วกับบาวสุก
โดยอ้าวสบายดี
ไป เพิ่นมาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
สบายด
แม่น
โดียสบายดีเนาะ
เจ้าอยู่มันฮ้อน
อืมโดยโดย
ถ้าเฮามา สวยแน่มันก็มันแดดคือว่า
กะระยะทางกะบ่ใกล้เนาะ
แม่นระยะทาง
แม่
ได้บ่สี่สิบกิโลจากบ้านเฮาได้เนาะ
ก็ไกล
ได้
หรือว่ากว่าเนาะ
กันได้อยู่
ไกลพอสมควรอยู่
ไกลเติบแต่เพราะว่ามาแต่บ้านเฮามาหาชิโนกับมันก็เขาสิบลักอะเนาะ
แมนแมน
จากชิโนมาหาพี่ก็ลงเห็นก็สามสิบห้าลักเด้
โดย
พี่น้องเอ้ยประมาณสี่สิบ
อ้าวไผมาถิ่มแว่นถิ่มไม้กันสั้นสาวแก้ว
อันนี้โอ้ยของบ่เตียงเพิ่นลืมเด้นี่นะ
เฮ้ อันนี้
แม่น
ป้าแว่นบ่เตียงบ่
แม่นเพิ่นมาขับ
เอาขอยืมใช้เป็นอะไรสัน
โอ้
ข่อยเอ้าข่อยตะกี้ข่อยว่าบ่แม่นเพิ่นลืมเพิ่นป้าไว้ข่อยใส่บ่ข่อยว่า
เออเฮารถจักรเด้แสบ
โอ้
แม่น
ตาเนาะ
จักว่าเพิ่นป้าไว้ให้ไปจักว่า
เอ
บ่ได้สิขอยืมเพิ่นเลยก่อนว่า
อแว่นตาใส่เบิ่งดูสาวแก้วคืออยู่บ่ล่ะ
เออ
ของเพิ่นเนาะเทื่อ
เออ เดี๋ยวเรายกให้เลย
โอ้ยยันเพิ่นให้ได้
เออเอาไว้เอาไว้เพิ่นซะ
เออย่าย่าสัน เออ
บ่กล้า
เออ
เออเออย่าสัน
ใส่
<laughs> จากราคาเท่าไหร่เนาะ
แม่น
อ่ะอ่ะกะสิทักทายหาน้องเพิ่นก่อนเด้อจ้ะเด้อ
เออโอเคสะเด้อเอาสบายดีเด้อ
จ้าจ้าเลยสบายดีอ้าวมาทางนี้ก็เห็นน้องล่ะเพิ่นอ่ะสบายดีเด้อล่ะ โดย
ตาเนาะ
เนี่ยนิบไม้น้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเออ อ่าตัวจริงแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะโดย โดย อันนี้คือเห็นตัวจริงเพิ่นแล้ว
แม่น
เป็นจังไดอีล่ะอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
อยู่ดีมีแรงอยู่
โอ้ คือว่าหน้าตาบ่สดบ่ซื่นปานใด
อ้าวว่าน้องผู้นี้แหละว่าเพิ่นบ่สบายมื้อนะ
โอ้น้องบ่สบายบ่
โดย
แต่มันตายคือตกข่าวแล้วน้องบ่สบาย
เอ้า ตกข่าวแล้วสันเอ้าคือว่าสบายดีก็ว่าสบายดีอยู่ว่าสันเนาะ
ยัง
ไข่
อ๋อบ่ อืม เออก็เข้ามาครั้งแรกเนาะ ชื่อน้องปลาบ่ละอายุเท่าไหร่ก็น้อง
โดย สิบสามปี
อื
โอ้สิบสามปี
มสิบสามปี อันดินโดนนี่ได้ใช่ละของไผอันนี้
เป็นของน้าบ่าว
เอออันนั้นก็อันนั้นคือเฮือนเจ้าเนาะ
โดย
อืม อยู่ผู้เดียว อ่าบัดนี้เฮาก็มาครั้งแรกเนาะขออนุญาตถามน้องเพิ่นว่า อ่า
เอาเพิ่นมีพ่อมีแม่อยู่
แม่นพ่อแม่เพิ่นเป็นจังใดได้ยินในคลิปก็ว่าเสียเบิด
โอ
เป็นมาจัง้ใดหันนะ
โอ้
พ่อพ่อเสียก่อนหรือแม่น้องล่ะ
พ่อ
พ่อเสียก่อน เออโดนบ่เสียแล้วพ่อเสียแล้วจังแม่นะ
บ่ได้ดน
อืมแล้วบัดนี้พ่อหรือแม่เป็นคนไทยค่ะ
พ่อ
เออ
เพิ่นเป็นคนจังหวัดใดนะ
สุพรรณบุรี
เออ โดยโดย
เพิ่นเสียตั้งแต่เจ้าอายุจักปีนะ
สี่ขวบ
อืม ตอนนี้สิบสามถือว่าเก้าปีแล้ว เนาะ
รุ่นเนาะเก้าปี
แม่นบอก แม่น
ประมาณราวๆ
แม่นแม่น <laughs> เออโดยโดยแล้วบัดนี้ก็อีหลาหันเกิดอยู่ไทยหรือลาว
อยู่ไทย
เออ เกิดอยู่ไทยเนาะเกิดอยู่ไทยแล้วได้ใบแจ้งเกิดหยังข้างในหรอบ่เออ
ได้
แล้วแจ้งข่าวไทยก็มีและสื่อเจ้าหรือว่า
มี
อืมเลย แล้วหาเจ้าเลือกหรือเจ้าเจ้าบ่อยากไปไทยบ่หรือว่าอยากอยากอยู่ลาวเฮา
อยากอยู่ลาว
เออ แล้วญาติพี่น้องก็เฮ็ดคือว่าเห็นติดต่อมาแล้วแม่นบ่
โดย
อืมหันคือน้องนี่เลือกอยู่ลาว
เลือกอยู่บ้านแม่เนาะ
อยู่บ้านแม่
เพิ่นใหญ่อยู่ลาวเด้เนาะ
อืมถือว่าน้องนี่เป็นลูกครึ่งไทยลาว
หลายปีเพิ่นอาจ สิคิดว่าจะไปอยู่พุ่นก็มี
โดย
เพิ่นยังบ่ทันใหญ่
บัดนี้
บัดใหญ่พุ่นแหล้วเนาะน้องเนาะ
เต็มโตเด้
โดย
คิดอยากไปอยู่บ่ไปทำงานทำหยังแต่ว่าเฮากลับมาบ่อนเก่าบ่คิดอยากไปเลย
บ่
คือว่าจังซั่น
คันเฮาบ้านเมืองเฮาโดดอยากไปไทยเนาะหาเงินอยู่ไทย
อ่าเจ้าสิบ่อยากสร้างอนาคตได้บ่ซั้นนะ
อยากอยู่
อ่าสิหากินแบบใดอยู่บ้านเมืองเฮาแบบนี้
อืม
สิหาเฮ็ดนาเด้อติ
บัดนี้เพิ่นว่าพ่อเพิ่นนี่เสีย แต่เพิ่นอายุสี่ขวบบัดแม่ได้ซะน้องล่ะ
จื่อบ่ค่อยได้
อืมจื่อบ่ค่อยได้
คือว่าเนาะเพิ่นก็บ่อยากจำเรื่องที่มันบ่ดีเนาะ
อืมเฮาก็ต้องขอโทษน้องเพิ่นแต่ว่าก็คือว่าแต่ก็บ่จำเนาะเล็กน้อยเนาะว่าซั่นซะอืมจักจักปีอืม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 
กินข้าวกินน้ำบ่ยังซะมื้อนี้
กินกับไผ
อืม
เจ้าเฮ็ดกินเอง
นอนกัน
โดย
นอนก็นอนผู้เดียวนี่บ่น้องล่ะ
ไปนอนเรือนแม่เฒ่า
โอ
โอ้นึกว่ารอนี่ผู้เดียวนะ
้ อันตรายเด้เนาะสาลาย
เพิ่นบ่ย้านบ่หั้นนะ
กลางเว้นนี่เจ้ามาอยู่นี่บ่
โดย
อืมโอ้คันว่านอนนี่อันตรายเด้เป็นแสกเป็นสาวเด้น้องกันเนาะ
แม่น
กำลังว่าซั่นซะ
แต่ว่าเรือนหลังนี้นี่คือทางน้องนี่บ่เคยนอนจักเทื่อเนาะกลางคืน
โดย
เจ้าเป็นลูกสาวเดียวบ่มีญาติพี่น้อง
โดย
อืมลูกสาวเดียว แม่เจ้าละเสียแล้วอันนั้นบ่นางขอโทษถามอีกเทื่อหนึงเนาะลาเจ็บไข้บ่หรือว่าเป็นจังได
คลอดลูกแล้วก็เสีย
พ่อเจ้านี้
ลูกก็เสียนำกันเลย
โดย
อ๋อ
เออคลอดลูกแล้วก็เสีย
พ่อน้องเพิ่นเนาะ
อืมอืมอืมก็สิพอพออ่า
นี่น้องเต
แม่นและอีกอย่างก็พ่อเพิ่นเสียปึ๊บทางแม่เพิ่นนี่ถือผ้าสิประมาณนี้นะหรือว่าเพิ่นมีผัวใหม่บ่
เพิ่นมีผัวใหม่
โอ้ โดยโดยเพิ่นมีผัวใหม่ ผู้นั้นเสียปุ๊บแล้วก็มี
เพิ่นก็อยากสร้างครอบครัวใหม่เนาะ
คนลาวคือกันนะว่าน้องล่ะ
โดย
อืม แสดงว่าบ่ทันโดนปานใดแม่เจ้าเสียเลยเนาะ
และพ่อหน้าเด้เพิ่นก็ยังอยู่บ่
อืม
บ่รู้
อืม
คนละบ้านแม่นบ่
โดย
อืม
ก็บ่รู้ข่าวคราวเพิ่นเลยเนาะ
น้องเพิ่นเป็นไข้ว่าติยังไข้ดีขึ้นแน่บ่ล่ะ
ดีขึ้นแต่ยามแดดแรงแล้วก็วินหัวแล้วก็เมื่อย
อืมเจ้าเคยเป็นมาบ่
โดย
บัดไปกวดเพิ่นว่าหยังซั่นน้องล่ะ
เป็นไข้เลือดเหนียว
โอ้ไข้เลือดเหนียวนี่ต้อง
อุ้ย เอ อ
ดื่มน้ำหลายๆเนาะ
แม่นน้ำแล้วก็ใส่ใส่น้ำเกลือเนาะ
แม่นกินต้องเพิ่มน้ำเกลืออยู่
อืม อืมไข้เลือดเหนียวเลือดเหนียวนี่ มันมัน
อันตรายเด้
อันตรายแม่นเลือดเฮาบ่แล่นเนาะ
แม่น
แต่สินซ่ามันเหนียวเด้ อืม
คือน้องนี่เป็นมานี่จักมื้อแล้วเป็นไข้
ทิดปลายแล้ว
ป๊า หลังจากที่ไปหาหมอก็ยังบ่ไข้ขึ้น
อืม บัดนี้กินข้าวกินน้ำแซ่บอยู่บ่น้องล่ะ
บ่
อืมยังบ่ฮู้รสชาติจำนั้นเนาะ โอ้ยแต่อีตนแท้เนาะ
ปากคออยู่เนาะ
แม่น
อืม
อืมเราก็เห็นแต่ในคลิปบัดมากับน้องเพิ่นก็ตัวใหญ่อยู่เนาะ
แม่น
อืมสิบสามปี
เจอตัวจริงเพิ่นก็น่าทางสังคมเนาะ
แม่น แต่ว่าได้พอบ่น้องล่ะ
โดย
อืม บัดนี้พี่น้องอ่าทางพ่อเพิ่นติดต่อมาแล้วก็ เพิ่นว่าแนวใดซะเพิ่นให้ไปอยู่บ่
เพิ่นอยากให้ไปอยู่ เพิ่นสิรับเลี้ยงเป็นลูกแท้แท้
อื มโดยโดยหางเจ้าบ่ไป
โดย
ปู่ย่าจะย่างเบิดบ่นะ
บ่รู้
เออเขาจะโทรมาป้า
เออ
พ่อบุญธรรม
โอ้พ่อ
อ๋อมีพ่อบุญธรรมอีก
พ่อบุญธรรม
เป็นแฝดของพ่อ
อ๋อฝาแฝดพ่อเจ้า โอ้พอแล้วมีฝาแฝดคือบ่คือกับพ่อเจ้าอยู่บ่
โดย
เอิ้นว่า
อืม
เอิ้นลุงหรือเอา
เอิ้นลุงบ่นะ เอิ้นพ่อ
หืม
แต่ว่าถ้าถ้าบ่เอิ้นพ่อนี่เพิ่นสิเป็นลุงหรือหรือว่าอ้าวน้องล่ะ
เป็นลุง
อืม
เป็นลูกเนาะ
เดี๋ยวดูพ่อลุงซะเนาะ เอิ้นพ่อลุง อืมบัดนี้เพิ่นก็มีครอบมีครัวแต่ว่าจังใดก็บ่ป้าบ่ทิ่มสายเลือด
แม่นเออป้าบ่ติดลูกหลานเพิ่น
โดย
อืมก็บ่ติเพิ่นได้เนาะ อีกอย่างน้องนี่สามารถใช้สิทธิ์เป็นคนไทยได้แม่นบ่นะ นั่นเด้ ก็เห็นทางอ่าหลายช่องอยู่เนาะเพิ่นมาถ่ายอ่าใบแจ้งเกิดอีหยังน้องอะเนาะ
แม่น
มีครบอยู่เดี๋ยวเฮาก็สิบ่ถามน้องเพิ่นหลายดอกเพราะว่า
แม่น
มาทีหลังเนาะ อืมน้องเพิ่นก็บ่สบายแน่
แม่น
อืม เพิ่นให้อยู่บ่น้องล่ะเพิ่นให้อาศัยอยู่ชั่วคราวบ่ดินตอนนี้นะ
อยู่จน นั้นเลยก็ได้
โอ้โดยบัดบัดสิปลูกเรือนปลูกซานอยู่ไสซะน้องล่ะปลูกอยู่ไส
ปลุกอยู่นี่เลย
โอ้ปลูกอยู่นี่เลยเนาะ อืม ก็เพิ่นก็สิแบ่งให้เจ้า บัดให้หน้าตากล้าเจ้าก็ได้เฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ด
เฮ็ดนำไม่เฒ่าบ่
เฮ็ดนำ นำบ่าว
โอ้ดินนะบ่าวบ่นี่นะ
โดย
อืมแสดงว่าเพิ่นก็ฮักเจ้าคือลูกติ้นอืมบ่ว่าบ่มีพ่อมีแม่บ่ตีเด้อเนาะสาวหวังเนาะเป็นไผไผก็เอ็นดูพี่น้องเอ้ย
อ้าวดินอันว่าดินมูลมั่งไม่เฒ่าเจ้าเลยจ้ะมีบ่
ตอนเดียวนี่หมดเลย
โอ้
โอ้น้าบ่าวให้อยู่นำแม่เฒ่าอืม
คือว่าว่าดินไม่เฒ่าก็เลยเนาะ
แล้ว อ่าดีแม่เฒ่าก็ได้อืมน้าบ่าว
แต่เพิ่นก็สิแบ่งให้น้องเพิ่นนี่แน่เพราะว่าลูกของแม่เพิ่นเด้
อืมค่ะว่าน้องได้เรียนหนังสืออยู่บ่นี่
เรียนแต่หย่าแล้ว
อืมฮอดปใดน้องล่ะ
ม. หนึ่ง
พอฮอดมอยู่
แต่ก็พอได้เขียนออกเนาะ
ค่ะอ้าว แม่เป็นได้ได้คือบ่เรียนจ้ะ
ได้เขียนออก
อุปกรณ์การเรียนบ่ครบ
เออคันคันแม่นมีนี่น้องสิเรียนต่ออยู่บ่
บ่
บ่แล้ว
คือน้องออกเรียนมานี่จักปีแล้ว
โดย สองปีปีนี้
อืมเป็นแนวใดคือว่าบ่เรียนต่อคันสิว่ามีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นส่งเสริม
บ่อยากเรียน
อ๋ออยากมาแบบมักมักแบบใดมักค้าขายบ่หรือว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปสิบ่
มักค้าขาย
อ๋อก็พอดีแล้วนี่เหมาะเจาะอยู่ได้เนาะบ้านเพิ่นแคมทางอยู่เนาะ
ทำเลดีเนาะ
แม่นมันมันอาจจะเป็นทางบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ตาม แต่ว่าถ้าน้องมักหั้นนะ
แต่ก็ แต่ว่าถ้าติดทางเนี่ยมันก็พอได้เนาะ
แม่นอ่าอย่างน้ำมันเฮาเบิดนี่ก็ได้เติมอยู่ได้เนาะสาวหลาย อืมถ้าปลูกก็สิปลูกบ่อนนี้แล้วเนาะน้องหลานเนาะ
โดย
อืมอืมอืมเอาถามแน่สาวาง
ถามก็
ผมมีแต่เสียงกว่าได้นี่ <laughs>
ถามหยังครับมาดิดน้ำเพิ่นซื่อบ่ได้มาถาม
มา อ่ามาเยี่ยมมายามเนาะ
อืมเยี่ยมยามถามข่าวน้องเพิ่น
แม่น
อืม
เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็เบิ่งจากช่องอื่นหลายแล้วเนาะ
โดย
มีแต่ซุมเราแหละมาทีหลังเพิ่น
แม่นอ่า เอฟ ซี อาจจะว่าโอ๊ยตกข่าวแล้วอะไรเนาะ
แม่นถ้าว่าผิดก็ต้องขอโทษเนาะ
ก็จังไดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่
เจ้าหนึ่งข้าว
เพราะว่าเรามาหลัง
พี่น้องเลย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่เฮ็ดอยู่อันเพื่อนเจ้านี่บ่
โดย
เออคิดว่าไปกินอยู่เพื่อนน้าบ่าวไกลบ่เพื่อนน้าบ่าวจ้ะ
นี่แหละเรือนเพิ่นเลย
หือหือเอ้า
เอาเพื่อนนะบ่าวกับเพื่อนเจ้าน้ำอยู่น้ำกันเลยนะ
โดย
โอ
หลังนี้นะ
้
โดย
เอ้า
และเรือนแม่เฒ่าเด้อจ้ะ
เรือนแม่เฒ่าก็แบบแม่เฒ่าเรือนไกล
หลังนั้นบ่
โดย
อ๋อ
บ่นาง
เออ
น้าบ่าวไปไสซะเดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นไปเอาเมียแล้ว
โอ้เพื่อนหน้าบ่าวและเจ้านำว่าง่ายๆว่าให้หลานอยู่บัด
เพิ่นไปอยู่นำเมียเพื่อนเมียเพิ่น
อื ม
โดย
โอ
อืมอืม้ เบิ่งอ่าน้องหล่าเพิ่นก็คือสิเมื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย
คิดว่าเฮือนนั้นว่าเฮือนพ่อกับแม่เจ้า นะบ่แม่นเนาะเฮือนน้าบ่าว
เฮือนน้าบ่าวแล้วพ่อแม่เจ้ายังบ่มีเฮือนเลยตะกี้น่ะ
โดย
อ่าอยู่นำแม่เฒ่าเนาะอืมวันนี้ก็ก็เลยอ่าน้าบ่าวบ่อยู่แล้วก็จำเป็นต้องมาอยู่หลังนี้แต่ยามมื้อแลงกลับไปนอนนำแม่เฒ่าคือเก่า ได้กินหือกินยาแล้วบ่น้องหลามื้อนี้นะกิน
กินแล้ว
โอ้ยายังจะได้กิน
ยา ยาดีของดีไข้
เออเพิ่นจัดให้บ่หรือว่าเฮาซื้อส่วนตัวเลย
เพิ่นจัดให้
อืมอืมอืมกินให้มันตรงเวลาเด้อจะได้เซาไวๆเนาะ
โดย
เช้าเที่ยงแลงบ่
เช้ากับแลง
อืม
เออเช้ากับแลงบ่มื้อเที่ยง
อืม
แต่ละมื้อน้องปลาเฮ็ดหยังซะ
บางมื้อก็อยู่ บางมื้อก็ไปหาไข่มดแดง
โอ้
เออแย่เป็นบ่เจ้าก็ได้
โอ้หาไข่มดแดงขาย
โอ้กลัวข่อยเลย
หาขายบ่น้อง
หากินเอง
โอ้นึกว่าหาขาย
อืมคันได้หลายก็ขายบ่
บ่
บ่เคยขายจักเทื่อเนาะ
บ่เคยได้ขาย
โดย
อืมเพราะว่าครอบครัวไม่เฒ่าจักคนซะนะหลายคนบ่
หลายคน
อืมนี่แหละที่เพิ่นบ่ได้ขายเนาะขายลำพังแต่เราผู้เดียวนี่ห่วยเพราะว่าได้ขายอยู่ได้ห่อสองห่อก็เนาะสว่าง
บัดนี้เพิ่นย้ายมาเฮ็ดกินผู้เดียวบัดนี้
ใหญ่มาแล้ว
เฮ็ดกินผู้เดียวแบบนี้แต่อยู่แต่โดนแล้ว
เออ
คือเวลาอยู่เวลานอนนี่มีแต่ไปนอนนำแม่เฒ่า
โดย
กินข้าวกินน้ำแล้วไปพู้นบัดเวลาตอนตอนเช้าแหละ
กินข้าวกิน น้ำแล้วอยู่เรือนเอง
มาอยู่พี้
เอออ้าวเป็นยังหีดคองบ่นางลืมยังไง
อืม เพิ่นบ่ให้กินน้ำบ่หรือว่าต้องเฮ็ดจั่งใด
ให้กินแต่อยากเฮ็ดเอง
โอ้เจ้า
เออน้องน้องอยากมีครอบครัวเป็นของตัวเองว่าง่ายๆเนาะ
เออสบายใจ
แม่นบ่ลังล่ะ
เออสบายใจ
อืมกินหยังก็กินเนาะ
ขอนอนนำเพิ่นซื่อๆเนาะ
โดย
อืม
มันอิสระเด้เราอยู่คนเดียวเฮ็ดหยังกินก็กิน
โดยคันว่าเฮือนซาน
บัดนี้คักและน้ำในก็มีแล้วบัดนี้
อ่าเฮือนซานแล้วเนาะอ่าผู้ใหญ่เพิ่นซอยมานี่น้องก็สามารถนอนคนเดียวได้ มันเฮือนดีเด้เนาะถ้าว่าเป็นแนวนี้หาซองก็ยังบ่กล้าได้สลายของบ่กล้าแล้วนี่จักหมู่สิขึ้นแนวใดเนาะโอ้อืมสายโซล่า
มีแต่งบใหม่คักอยู่ดอกเนาะบ่ต้องอยู่
ยังดีมีโซล่าเซลล์เนาะอืมฮอดพุ่นบ่น้องล่ะฮอดเฮือนดังนั้นพุ่นบ่
บ่
เอาบ่ฮอดบ่เอาฮอดไสซะ
ค่าหลังลาวนี้
เออ เอ้าบ่ได้หลายปานใดลงไปสิบ่
โดย
อ
ทางไร่นาพุ่นเนาะ
ืม เออแสดงว่าหน้าทางเพิ่นก็บ่หลายปานใดเนาะอ๋อคิดว่าดินเพิ่นฮอดพุ่นน่ะนะ <laughs> อืมก็มีแต่ว่ามื้อนี้มีแต่สาวแก้วนี่เว้ามาก่อน
โดย
เพราะว่าอ่ารถน้อยเนาะ
คือแต่ละมื้อนี่ YouTube มาหาหลายบ่น้อง
หลาย
อืม
หลายเนาะ
เพิ่นสิมาในช่วงบ่ายบ่
ช่วงบ่ายกับตอนแลง
โอ
โอ้้
แต่ว่าคือคนขี่รถจักรช่องน้อยนี่ก็สิมาเช้าเนาะเพราะว่า
เฮา เฮามาเช้า มันฮ้อนแดดเด้
เราขี่รถจักรมันร้อนแดดอะเราก็ต้องมา
แม่นช่วงนี้ก็อากาศร้อนแน่
แม่น
แต่เช้าออกแต่เช้าเนาะ
แม่นถ้าเป็นเที่ยงเป็นหยังถ้าเฮาก็สิอ่าพักผ่อนแม่นเอ้ามันเช้าห่มก็แล้วเนาะสว่าง
รถกลับ เพราะว่าช่องใหญ่เพิ่นก็ขี่รถใหญ่เนาะเพิ่นก็สิมา
ตอนไหนก็ได้ว่าซั่นซะ
แม่นเพิ่นมาเพิ่นก็ฮอดไวเนาะ
แม่น
แต่เรารถจักรเราต้องออกเช้า
ประมาณชั่วโมงหนึ่งบ่บ่ฮอดซ้ำ
บ่ฮอด
บ่ฮอดดอก เพราะว่าทางก็ดีอยู่เนาะ
แม่น
ทางเลขเก้าก็ถือว่าโอเค
ประมาณสามสิบนาที
แม่น สามสามสิบนี่ก็ว่าไวโพดใด ก็บ่บ่แน่เนาะรถใหญ่เพิ่นเนาะ
ยังไวอยู่
เพราะว่าสำหรับรถจักรเฮานี่ เจ็ดสิบก็คือบ่ไวเนาะ ถึกแต่ว่าทางธรรมดาเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยแหละอืมขี้ฝุ่นไงงอม
เลี้ยงไก่บ่เนาะ
โดย
จักโตไก่เจ้าน่ะ
อืม
ห้าสิบปลาย
ป๊าดไก่ห้าสิบปลาย ยอดเนาะ
อืมเกลือข้าวเปลือกบ่น้องล่ะ
เกลือข้าวสาร
เอ้าคือบ่เอาข้าวเปลือกมันจึงตุ้ยไว
ข้าวเปื่อยอยู่เทิงเล้า
อืม
ขายจักเทื่อแล้วเนาะที่เลี้ยงมานี่ขาย
บ่ได้ขาย
เออเฮ็ดนั่นเลี้ยงไว้เฮ็ดหยังซะ หรือว่ามันบ่ทันใหญ่
ใหญ่ เลี้ยงไว้ให้มันหลาย
เออจากสองสามโตสิบ่ตะกี้น่ะ
ไก่ตัวเดียว
อุ้ย
คือใช้เวลาเลี้ยงมาจักปีแล้วเนาะฮอดห้าสิบ
อืม
ปีเดียว
ไก่ตัวเดียวสว่าง ได้ฮอดห้าสิบ
ก็คือว่าแหละเนาะเพราะว่าแม่หนึ่งมันออกลูกก็จะสิบปลายเนาะ
อื
บนน้องเพิ่
ออกลูกสองตัว
ม
นอยู่ก็มันเป็นตาหน้าเลี้ยงไก่ได้สาวบุญตา
สามตัว
แม่นแม่นปล่อยไปทางไหนก็ได้มันบ่
เอ้ย
เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเนาะ
มีของกินหยังเพิ่นเด้
คันแม่นนั่นนั่นก็เลี้ยงแม่เพราะเพิ่นสิคักอยู่เนาะ
โอ้
เอาเลี้ยงแม่นี่
มักบ่มักบ่เลี้ยงแบะ
บ่
ไปกินของคนอื่นเนาะอืมแม่น
บ่มักเด้ อ้าวมันมีโคกมีหยังพุปล่อยลงไป
คู่กับมันไกลๆเนาะเลี้ยงแม่
มีโคกับมันไปไกลมันไปกินของคนอื่นมาแบบเพิ่นเว้าเพิ่นว่าได้น้องล่ะ
แม่นเราต้องรู้แล้วคนเลี้ยงแม่ต้องมี
โดย
เลี้ยงแบะต้องมีหัวหรือว่าตามไปตลอด
หัวอีก
บ่แม่นว่าซื้อแบะมาปล่อยได้ <laughs> เลี้ยงได้ อืม
ไก่เพิ่น
หังคือบ่ค่อยเห็นแบะว่านั่นแทนเขาบ่ค่อยคือว่าเพิ่นหามบ่
บางมื้อมันบ่ได้มาทางพี้แบ้
เออมีอยู่แม่นบ่อืมแต่หมูได้ซะน้องล่ะเลี้ยงอยู่บ่
บ่
โอ้แต่กี้ข่อยมาเคยมาเนี่ยมีได้หมูแถวนี้นะยังยังมีอยู่แม่นบ่หรือว่าแนวใด
ตอนนี้เพิ่นเอาไปขายเบิดแล้วเนาะ
มีหน่อยบ่
บ่รู้
บ่มีเลย อืมโธ่
ทางหามาเพิ่นผูกไว้ตรง
เจ้าเห็นอยู่บ่
เห็น
อืมแบบว่า
ผูกไว้คือบ้านเฮาตะกี้นะ
แม่น ว่าง่ายๆว่าเลี้ยงได้ แต่บ่ให้ปินของไผเนาะอ่าอยู่ในคอกอะไรอย่างสินะสิประมาณนี้
โดย
อืม
ว่าแต่กี้น่ะจะเห็นเบิดเลยได้พี่น้องเอ้ยแบบว่า อ่ามันอย่างนำทางนำอย่างหั้นนะน้องล่ะ บ้านบ้านนี่ไปฮอดไสน้องล่ะเส้นทางตัวนี้ ฮู้บ่
มันหลายเส้น
อืม
อ่าเส้นตัวนี้นะเส้นตัวนี้ ทางเขา
เข้าในบ้านเลย
แล้วก็สุดบ่
ต่อไปบ้าน บ้านนาแพกน้อย
โอ
โอ้อันนี้แผงให้ญ่
เพกใหญ่เพกน้อย
โดย
อืม
แผงน้อยแผงใหญ่เนาะ
โดย ก็เป็นโคกก็คือบ้านเฮานี่เนาะ บ้านเพิ่นก็ได้ มีแม่น้ำบ่น้องล่ะ
มีห้วยพะนอม
เปิดพนม
ห้วยพนม น้องล่ะขอถามในบ้านนี้บ่ที่มีพระธาตุนะ
โดย
อืมพระธาตุหยังน้องล่ะ
บ่รู้ชื่อ
มีเนาะอืมเขาเคยขายมาขายเครื่องตะกี้ แม่น
ไปขอพรบ่
ก็เขาเจ้าว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่ได้น้องละเนาะ
เข้าไปในบ้านเนี่ยบ่ได้บ่ได้ลึกบ่นะ
หมดบ่ แม่นอยากอยู่สุดบ่ได้
อืม
แม่นบ่น้องละบ้านบ้านนี่หรอปะ
โดย
อืม ขายเครื่องในวัดมีงานมีหยังอะเด้ มาโดนเลยเนาะแต่บ่ค่อยจื้อปานใดละ
อ๋อคือพ่อน้องเพิ่นก็คือ
<laughs> ขนาดยังกายปุดๆเลย <laughs> โดยน้องเพิ่นบ่ฮู้ดอกเพราะว่าเด็กน้อยเด้
คือพระธาตุ
แม่น ก็สิบ่ได้ค่อยไปไสเนาะ
อืม พระธาตุเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านนี่หยังสิประมาณนี้แหละเนาะ อ้าไก่น้องเพิ่นผู้มันฮ้อนเนาะ
ไม่ได้เป็นหาบ่นะ
บ่
อืม
รถถีบเจ้าก็ยังใช้ได้อยู่เลยเนาะ
ใช้บ่ได้แล้ว
อืม
จอดไว้ซื่อๆเนาะ
น้ำได้ซะน้องหล่ะกินน้ำใส่
กินน้ำสร้างห้วย
น้ำสางอยู่ในห้วย
โดย
ไกลบ่หรอกจากนี้ไป
อืม
ไกล
จะไปหาบเอา
บางทีก็เพิ่นมาก็ ทางเพิ่นไปเอาให้
อืมมี ก็ยังใส่ยังมีอยู่ว่าคนหาบคือตะกี้นะ
มี
อืม
สางใหญ่บ่
โดย
เออคนในหมู่บ้านเนี่ยไปกินให้ได้สิ
อืม อืมอืมอืมกะสั้นกะเฮากะสิให้น้องเพิ่น
นอนกับพอ
อ่านอนพักผ่อนก่อนเพราะว่ากินยาแล้วง่วงบ่น้องล่ะ
โดย
เริ่มเริ่มง่วงแล้วพุ่น ข่อยเบิ่งหั่นนะอันนี้อันนี้เฮาสังเกตน้องเพิ่นดอก
หากะตื่น
หากระตื่น
เออเพิ่นนอนหากระตื้น
โอ เอาผิดแล้วซะเฮา
ให้เพิ่นนั่งพักผ่อนบ่หวังจ้ะ
ให้เพิ่นนั่งพักผ่อนก่อนซะเนาะ
ไปพักผ่อน ลมพัดเย็นๆเออบรรยากาศมันจะใครกลัวเมื่อวานนี่ข่อยว่าสบุญตา
เออว่าจ้ะ มีแต่ข่อยสิหาไม้แย่ไข่มดแดงฝากพ่อแม่พี่น้อง
เอาเอ้ยก็สิบ่รบกวนเด้อ
เอฟซี หั่นแหละเนาะก็เฮาก็สิบ่รบกวนเพิ่นเด้อโดย
สบายดี
สบายด
อาสำบายดีน้องีล่ะ โดย ได้น้ำส้มกินได้น้องอยากซื้อยาก็ซื้ออยากซื้ออ่า
ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
ไข่มามงมาม่ามีละบ่น้องล่ะ
มีแล้ว
อืมก็มีแต่ว่าไว้ให้ซื้อยาซะเนาะ แต่ว่าเก็บไว้หั่นแหละเราอยากซื้อหยังก็ซื้อ
เก็บไว้ยาเพิ่นชื่อจัดให้แล้วแค่เพิ่นสั่งจัดให้แล้วเรียบร้อย
อืมอืมยาเพิ่น โดยโดยอาจังใดก็ อ่าเมื่อแต่พากันเว้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นเลยก็มีน้ำใจเล็กน้อยๆเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้มาเยี่ยมมายามน้องปลาเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นว่าเป็น อ่าน้องบ่สำบายเนาะมื้อนี้เฮาก็ มาหาเพิ่นป้าโตสาวลาย สาวลาย แนวแง่ไข่มดแดงกระโตะกระตาพี่น้องเอ้ย อืมโธ่ โดยโดยไก่หนาอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าแห้งแล้งโพดเนาะมันบ่ บ่มีหนองมีสะโดยอาจจะก่อนอื่นก็ ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าสาวบุญตาได้ว่าอ่า เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็คือเฮือนซานของน้องเนาะของน้าบ่าวเพิ่นว่าแต่น้าบ่าวไปมีเมียแต่ลูกเอาเมียเนาะพี่น้องเอ้ยภาษาบ้านเฮาก็ได้ ก็ว่าให้เพิ่นอยู่ว่าซั่นเราก็อยู่หลังนี้ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำกินเองบัดนี้น้องก็เป็นเริ่มเป็นแสกเป็นสาวแล้วเนาะ อายุสิบสามปีพี่น้องเอ้ยคือน้องปลา โดยอ่ะจังใดก็ ให้พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเนาะโดยเพราะว่าอาถ้าท่านผู้ใหญ่อยากจะช่วยน้องปลาเพิ่นเข้ามาเนาะเรื่องอ่า ของอยู่ของกินอีหยังกะบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องก็ซ้ำโตคนเดียวเนาะ โดยก็อ่ะสำหรับคลิปนี้สาวบุญตาสิได้จบก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขุสุคนสาวบุญตาเก่าคำว่าสบายดีสบายดี